น้องนอน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ เรา จองเป็นห้องนี้กับห้องนี้นะคะ ซึ่งสองห้องนี้ มันคอนเน็กกันเนอะ อ่า เข้ามาก๊าซสวิตช์เปิดปิดนะคะ เข้ามาด้านขวาจะเป็นห้องน้ำแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แบบนี้นะ อ่า แบบนี้นะ ไม่มีอะไรกั้นเลยนะ นี่ ประตูปิดก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็จะเป็นที่แขวนผ้าแบบนี้นะคะทุกคน มีร่ม มีไม้แขวน มีตู้เซฟ มีใส่ที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของ ถัดมาก็จะเป็นตู้เย็น ส่วนด้านบน นี่นะคะ ชากาแฟน้ำดื่ม กาต้มน้ำนะคะทุกคน พอถัดมาด้านขวาก่อนเนาะของห้องนี้นะ เป็นเตียงเดี่ยว สองเตียงนะคะ นี่ อันนี้ก็ แบบนี้นะ เปิดไปก็จะเจอมันจะเป็นทางออกของที่จอดรถอะเนอะ ส่วนด้านนอกระเบียงก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืม ออกนอกระเบียงมาก็ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คืออีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องหน้าตรงข้ามเตียงก็จะเป็นกระจกโต๊ะเก้าอี้นะคะ ไดร์เป่าผม กระดาษเช็ดชู่แล้วก็เป็นโทรทัศน์นะคะ แล้วก็เป็นที่วางของใต้โทรทัศน์ เรามาดู อีกห้องหนึ่งที่ทะลุไปด้วยกันได้นะคะ เป็นอีกห้องหนึ่งพอเราเข้ามาเราก็จะเจอเด็กคนนี้ แล้วก็เด็กเสื้อแดงคน นี้ bye bye ครับแม่ลูก bye bye ครับอ่ะ พอเราเข้ามานะคะ ด้านซ้าย นี่ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งส่วนอันนี้ที่เก็บเสื้อผ้าเก็บของก็เหมือนกันกับห้องฝั่งนู้นเนอะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำว่าเหมือนกันไหม ห้องน้ำก็เหมือนกันไม่ได้มีที่กั้นอะไร นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย แต่ห้องนี้จะได้เตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ เป็นไงบ้างคะเจเจ คืนนี้เจเจนอนไหนคะ
นอนไหนก็ได้อยากนอนตัวเลย
นอน นอนเตียงนี้หรือนอนอีกฝั่งหนึ่งคะ อ่าก็ ห้องก็เหมือนกันเนาะ ไทยเดียวกันเหมือนกันห้องทะลุได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม สอง หนึ่งค่ะ ตอนนี้เราจะกำลังเล่นจานร่อนนะ ไม่มีใครส่งให้เราเลย
นี่ไง ฝั่งซ้ายจะเป็นซินเวียกับกังฟู อ้าว แงว เจ๊ไม่
เดี๋ยวหนูไปตอนแรก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หมาบอกให้ไปฝั่งนู้นนู่นตรงป๊าป๊านู่น เจ๊ไปตรงป๊าป๊า ฟูฟูเดียวเดียวถือจานร่อนแล้วบอกว่าเพื่อนเพื่อนครับลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เรียนลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย